มีคนที่เอาเรื่องจิตวิญญาณมาทำให้คนอื่นชีวิตพังเยอะมากนะครับทำไมผมตั้งชื่อว่าวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณ ก่อนที่เราจะเชื่ออะไรเนี่ยเราอยากจะให้มีหลักฐานมีอะไรที่แบบน่าเชื่อถือ บางทีเนี่ยสอนเรื่องจิตวิญญาณก็เป็นหลายหลายพันปีไปแล้วเนี่ยแล้วก็เชื่อบางทีก็พูดถูกบ้างพูดผิดบ้าง แล้วก็เอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาพูด เช่น กรรมเก่าของชาติอดีตชาติต้องมาชดใช้อะไรแบบเนี้ยมันทำให้ปัจจุบันเนี่ยพังไปเลยนะครับ มีคนที่เอาเรื่องจิตวิญญาณมาทำให้คนอื่นชีวิตพังเยอะมากนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ผมถึงค้นคว้าแล้วก็เป็น passion อย่างหนึ่งของผมที่อยากจะเอาเรื่องนี้มาพัฒนาชีวิตของทุกคน แล้วผมสัญญาเลยว่าเวลาคุณรู้เรื่องต่างๆ เหล่านี้เรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยคุณเปลี่ยนชีวิตแบบสุดๆเลย ใช้ชีวิตแบบสนุก ใช้ชีวิตแบบมีจุดประสงค์ ใช้ชีวิตแบบอยู่กับปัจจุบัน คุณจะรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องป่วยตลอดชีวิต ร่างกายไม่จำเป็นต้องถดถอยนะครับ นั่นเป็นความเชื่อและเป็นความ programming นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องอะไรคุณตื่นรู้เรื่องจิตวิญญาณมากขึ้นเนี่ยข้อจำกัดต่างๆ เหล่านี้มันจะเริ่มหายไปเพราะคุณจะเข้าใจว่าโลกนี้มันมาจากจิตของคุณทั้งนั้นเลย